สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับสาระดีๆที่ผมจะนำมาบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการเพิ่มซับไตเติลนะครับหรือคำบรรยายนะครับให้กับตัววิดีโอหรือคลิปของตัวเองนะครับ ต้องชมคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ เพราะว่าผมจะมาบอกวิธีการทำคำบรรยายหรือเจ้าตัวซับไตเติลเนี่ยด้วยวิธีที่แสนจะง่ายครับ ไปชมคลิปกันครับ
มาเริ่มทำซับไตเติลกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่ช่องของตัวเองนะครับแล้วก็ไปดูว่าคลิปของเราเนี่ยเราต้องการนำคลิปไหนนะครับมาทำเป็นซับไตเติลนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปตรงคำว่าคำบรรยายตรงนี้นะครับ เขาก็จะแสดงคลิปต่างๆขึ้นมานะครับว่า เรามีการโพสต์คลิปอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการทำซับไตเติลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งคลิปนะครับมาเป็นตัวอย่างในการทำซับไตเติลให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคลิปนี้นะครับ EP ที่ 58 นะครับ ก่อนทำอันนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับไปเปิดตรง Google นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Facebook Creator Studio ตัวนี้นะครับแล้วกด Enter เลยนะครับ จากนั้นนะครับไปเลือกที่ตัวแรกตัวนี้เลยนะครับ Facebook Creator Studio นะครับ ของผมก็จะได้หน้านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้มีการล็อกอินนะครับให้เพื่อนๆทำการล็อกอิน Facebook ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อได้หน้านี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆไปทางซ้ายมือนะครับที่เขียนว่าสร้างใหม่นะครับ แล้วก็คลิกคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปที่ EP ที่ 58 นะครับที่ผมต้องการจะทำซับไตเติลนะครับแล้วก็กด Open เลยครับ ครับFacebook จะถามต่อนะครับว่าเขาต้องการอัปโหลดไปที่แฟนเพจอันไหนนะครับเราก็เลือกมาสักหนึ่งตัวนะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ ครับเจ้าตัววิดีโอนะครับก็จะทำการอัปโหลดขึ้นไปบน Facebook ก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ยังอัปโหลดไม่เสร็จนะครับต้องรอให้ตรงนี้อัปโหลดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปตรงขวามือนะครับที่มีเขียนคำว่าคำบรรยายนะครับตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับให้คลิกเปิดนะครับ เพิ่มคำบรรยายที่สร้างขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้ให้คลิกเปิดนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวคลิปนะครับ จะถูกประมวลผลอยู่สักครู่นึงนะครับ จะใช้เวลา พอสมควรนะครับ ในการที่จะอ่านคลิปของเรานะครับ โดยเจ้าตัว Facebook นะครับ เขาจะประมวลผล ตัวคลิปของเราที่มีการอัปโหลดไปนะครับ ตรงนี้จะเร็วจะช้านะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็ความยาวของคลิปเราด้วยนะครับ หลังจากที่มีการประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปคลิกตรงคำว่าตรวจสอบนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะแสดงหน้าต่างนะครับ ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นวิดีโอของเรานะครับ ทางด้านขวานี่ครับ เขาจะแสดงออกมาเป็นข้อความนะครับ ก็คือคำบรรยายที่เขาได้ทำการประมวลผลออกมาจากคลิปของเราว่ามีการพูดเป็นภาษาไทยด้วยคำพูดว่าอะไรนะครับ เราสามารถแก้คำตรงนี้ได้นะครับ ตามช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ผมจะเพิ่มตรงนี้เป็น ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็คำว่าไลค์เนี่ยผิดนะครับ ผมก็สามารถแก้ได้นะครับ เป็น LIFE ใช่ไหมครับนี่ นะครับ เราสามารถแก้คำตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อความอันไหนไม่ถูกต้องนะครับ เราสามารถแก้ได้จากตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีตรงนี้บอกนะครับ โดยเราลองเทสดูก่อนก็ได้นะครับ ก็คือทางด้านซ้ายนี่จะเป็นวิดีโอนะครับ ให้เราลองกดดูนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้พากันเข้าครัวอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆนะครับ ก็คือ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ เวลาที่เรามีการ play ดูนะครับ เราก็จะเห็นตัวข้อความหรือตัว subtitle นะครับ แสดงข้อความขึ้นมานะครับ สังเกตทางด้านขวานะครับ ก็คือเวลาที่เขาอ่านถึงช่วงเวลาไหนนะครับ เขาก็จะแสดงข้อความช่วงนั้นนะครับ ก็จะมีแถบสีฟ้าๆนี่ครับ เกิดขึ้นที่บล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าณตอนนี้เขากำลัง มีการแสดงข้อความหรือซับไตเติลนะครับ เป็นกรอบข้อความนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับ เจ้าตัว Facebook นะครับเขาก็ทำการประมวลผลให้เรานะครับ ส่วนคำไหนนะครับที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ เราก็สามารถพิมพ์แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผม คิดว่าคำพวกนี้ถูกต้องหมดแล้วในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะกดอนุมัติไปนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงที่เราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปแล้วเลือกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะ มีเป็นไฟล์แบบนี้ครับ เป็น caption.th_th ตัวนี้นะครับ ให้เรากดเซฟมาเลยครับ ครับ ไฟล์นี้ก็ถูกเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่ช่องของตัวเองนะครับ แล้วก็ไปเลือกคลิปที่ต้องการจะเพิ่มคำบรรยายนะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้ EP ที่ 58 นะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบอันเก่าก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขอลบออกไปก่อน นะครับ ผมต้องการจะเพิ่มเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็กดเพิ่มคำบรรยายตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ กำกับเวลานะครับ เลือกกำกับเวลาแล้วก็ดำเนินการต่อเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ไปตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราโหลดเจ้าตัว แคปชั่นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราโหลดเอาไว้จาก Facebook มานะครับ คลิกแล้วก็ Open เลยครับ นี่ครับ เขาก็จะแสดงข้อความตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ จากที่เรามีการ ทำบน Facebook นะครับ เขาก็จะแสดงข้อความต่างๆ ตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลยนะครับ เราก็ลองเพย์ดูก็ได้นะครับ
ด้วยงานะครับ ปิดท้ายเลยนะครับ
ครับ ผมลองข้ามไปก่อน
สุกได้ที่แล้วนะครับ
เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อความตรงนี้บนคลิปของเรานะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดคำว่าเผยแพร่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านบนขวามือนะครับ กดคำว่าเผยแพร่ได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเพิ่มซับไตเติลนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับ ที่ผม ทำการเพิ่มซับไตเติลเนี่ยครับ จะสามารถแสดงซับไตเติลได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็จะไปที่คลิปนี้เลยนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปลองเปิดคลิปนี้ดูนะครับ ก่อนที่จะ play เล่นต่อนะครับ ให้เพื่อนๆไปเพิ่มซับไตเติลนะครับ โดยไปที่ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตรงคำบรรยายตรงนี้ครับ นะครับ ให้เป็นภาษาไทยนะครับ หรือแปลอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วผมก็จะลองเล่นคลิปดูเลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้พากันเข้าครัวอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาท ทำเมนูง่ายๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆนะครับ ก็คือไก่กรอบราดซอสเกาหลีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์มีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ
ครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับซับไตเติลนะครับได้ถูกสร้างมาอยู่ในวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องพิมพ์เองเลยนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันที่ Facebook เขามีอยู่นะครับ ก็มาใช้ผสมผสานกันนะครับ ประยุกต์ใช้กันระหว่างตัว Facebook กับตัวของ YouTube นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถเพิ่มซับไตเติลนะครับ หรือคำบรรยายนะครับ บนคลิปของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จบลงไปแล้วนะครับกับวิธีการทำซับไตเติลนะครับด้วยวิธีการของ Champ Life Review นะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถนำวิธีการนี้นะครับไปเพิ่มซับไตเติลหรือคำบรรยายให้กับตัววิดีโอของเราได้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวซับไตเติลเนี่ยครับมีประโยชน์มากๆเลยนะครับคนที่ติดตามเรานะครับที่เป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าใจในภาษาไทยนะครับเขาก็สามารถใช้ในคำแปลหรือคำซับไตเติลเนี่ยนะครับในการที่จะอ่านเพื่อทำความเข้าใจในการอธิบายคลิปของเราได้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถติดตามเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังทำให้คลิปหรือช่องของเราเนี่ยครับสามารถเผยแพร่มีผู้ติดตามนะครับที่เป็นชาวต่างชาติได้มากมายเลยนะครับ เพราะว่าเขาดูคลิปเราแล้วเนี่ยเขาสามารถเข้าใจคลิปของเราได้ โดยคำบรรยายเหล่านี้นะครับ วิธีการนี้นะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเพิ่มยอด sub ยอดวิวนะครับให้กับช่องของเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ